เหล่าตัวตนผู้ครอบครองพลังอันมหาศาลที่สามารถทำลาย ควบคุม และกำหนดความเป็นไปของโลกทั้งใบได้ พวกเขาไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลา ที่เมื่อปลดปล่อยพลังออกมาก็คือชิบหายกันทั่วโลก พวกเขาคือตัวตนที่ดำรงชีวิตอยู่บนสวงสวรรค์และครอบครองพลังอันมหาศาลที่ไร้ขีดจำกัด ตัวตนเหล่านั้นก็คือ ผู้นำและสัญลักษณ์ของแต่ละ Familia เหล่าตัวตนที่ทรงพลังที่สุดในซีรีส์เหล่าเทพเจ้านั่นเองครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ DanMachi หรือว่ามันผิดเรื่องไงนะครับถ้าจะพบรักใน dungeon ในวันนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลย ก็คือในเรื่องของเหล่าเทพเจ้าทั้งหมดในซีรีส์ที่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าในซีรีส์ของ DanMachi เนี่ยมีเทพเจ้ากี่องค์ และเทพเจ้าแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างมีนิสัยยังไง แล้วก็เป็นเทพเจ้าของอะไร ซึ่งเทพเจ้าในซีรีส์ของ DanMachi เนี่ยก็มีมากมายปะปายเลย ซึ่งพวกเขาในซีรีส์เนี่ยแทบไม่ต่างอะไรจากบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเลยเนาะ เนื่องจากพวกเขาต้องปิดผนึกพลังของตัวเอง ในการมาอยู่อาศัยนะครับบนโลกมนุษย์ ดังนั้นเพื่อที่เราจะรู้ว่ามีเทพเจ้ากี่องค์ มีพลังยังไง เป็นคนยังไงบ้างเนี่ยเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเหล่าเทพเจ้ากันเลยครับ มาเริ่มจากเทพเจ้าองค์แรก เอสมา เอสมาเป็นชื่อน้องของอเวสตาน ปีศาจแห่งความโกรธเกรี้ยวของโซโรอัสเตอร์ และเอสมาก็ถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของความโกรธ เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีผมสีแดงเข้มยาว ดวงตาสีเหลือง เอสมาเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็ขี้เหนียวมากๆ ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้หญิงเนี่ยเอสมาไม่เลือกเลย และเขาไม่สนใจด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามจะรู้สึกยังไง จะสนใจในตัวเขาหรือเปล่า เทพเจ้าองค์ที่2อโฟไดต์อโฟไดต์เป็นเทพีแห่งความงามและความรัก เธอเป็นหญิงสาวผมสีทองหน้าอกเล็กที่มีความสวยงาม อโฟไดต์ปกติแล้วเธอจะเป็นคนที่มีท่าทีของความเป็นชัยชนะ และก็ดูถูกผู้คนอื่น และอโฟไดต์ก็ยังอิจฉาเฮสเตียแล้วก็ดิมิเทอร์ที่มีหน้าอกใหญ่กว่าเธอ ถึงแม้อโฟไดต์จะเป็นเทพีแห่งความงาม แต่เธอไม่ได้ใช้เสน่ห์ของเธอนะครับในการทำให้ผู้อื่นตกหลุมรัก แต่เธอจะใช้เสน่ห์ของเธอเพื่อแค่รอยยิ้มของผู้คนเท่านั้นพอ เทพเจ้าองค์ที่ 3 อพอลโล อพอลโลเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ การรักษาโรค ยิงธนู ดนตรีและการพยากรณ์ เขาเป็นชายหนุ่มตัวสูงผมสีแดงเข้ม ซึ่งดูราวกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมา อพอลโลเป็นตัวละครนะครับที่เป็น LGBTQ+ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามดึงดูดความสนใจของเขา ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่ เขาจะพยายามเอาฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของตัวเองให้ได้ แต่บางทีแล้วเขาก็มาพร้อมกับความโรคจิตที่น่าหวาดกลัวนิดหนึ่ง เนื่องจากจะมีทั้งการหลั่งน้ำลาย ครวญคราง คร่ำครวญ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ เทพเจ้าองค์ที่ 4 แอริส แอริสเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและความกล้าหาญ เขาเป็นชายหนุ่มผมสีส้มทอง เป็นประกายราวกับแผงคอของสิงโต และมีดวงตาสีแดง พร้อมด้วยลักษณะของความเป็นชายที่แข็งแกร่ง แอริสเป็นคนที่ชอบการต่อสู้ และเขามักจะทำสงครามกับสถานที่ต่างๆ และเขายังเป็นคนที่กล้ามขึ้นสมอง หรือเป็นพวกสมองกล้ามนั่นเองครับ เทพเจ้าองค์ที่ 5 อาเทมิส อาเทมิสเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่า เธอเป็นหญิงสาวผู้มีดวงตาสีเขียวพร้อมกับผมสีฟ้ายาว และมีผมหน้าม้ายาวพร้อมกับหางถักเปียส่วนด้านหลัง อาเทมิสเป็นผู้นำของเทพีแห่งพรหมจรรย์บนสวงสวรรค์ เธอเป็นคนที่เข้มงวดในความบริสุทธิ์และความรักมากๆ และอาเทมิสยังมีพลังด้านธนูที่แข็งแกร่งที่สุดในสวงสวรรค์อีกด้วยครับ เทพเจ้าองค์ที่ 6 แอสเทรีย แอสเทรียเป็นเทพีบริสุทธิ์แห่งความยุติธรรมและความไร้เดียงสา เธอเป็นหญิงสาวผู้มีผมสีน้ำตาลวอลนัทยาว พร้อมด้วยดวงตาสีครามที่ชวนให้นึกถึงทะเล แอสเทรียเป็นเทพีผู้ใจดีและก็สงบ และเธอยังเป็นผู้หญิงที่มีการกุศล เสียสละ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งแอสเทรียพยายามช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่เธอทำได้ตลอดเวลา และด้วยความที่เธอเป็นเทพีแห่งความยุติธรรม แอสเทรียเป็นคนที่พยายามนำสันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่โลกผ่านการกระทำของเธอครับ เทพเจ้าองค์ที่ 7 บอลเดอร์ บอลเดอร์เป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่าง ความรัก ความสุข และก็ภูมิปัญญา เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงผู้มีผมสีบลอนด์เป็นลอน บอลเดอร์จะเป็นคนที่สงบแล้วก็ฉลาด และยังใส่ใจผู้อื่นและไม่แสดงความเกลียดชังต่อใครเลย แม้แต่โลกิก็ยังพบว่าบุคลิกนี้ของบอลเดอร์เนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญ เทพเจ้าองค์ที่ 8 เบียร่า เบียร่าเป็นเทพีแห่งสภาพอากาศ พายุและฤดูหนาว เธอเป็นหญิงสาวผู้มีดวงตาสีชมพู และมีผมสีฟ้าอมเขียว เบียร่าเป็นเทพธิดาที่มีความแปลกประหลาด เธอมักจะตอบคำถามใดๆด้วยความจริงเสมอ และคำตอบของเบียร่าก็จะมีความชาญฉลาด ด้วยเหตุนี้เทพีเบียร่าจึงมีฉายาก็คือหายนะของความทุจริต เนื่องจากสิ่งที่ออกมาจากปากของเธอนั้นมีแต่ความจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่จริงจังเสมอ เทพเจ้าองค์ที่ 9 บริกิต บริกิตเป็นเทพีแห่งภูมิปัญญา บทกวี การตีเหล็กและสัตว์เลี้ยง เธอเป็นหญิงสาวผู้มีผมสีทองยาวพร้อมกับมีดวงตาสีแดง บริกิตเป็นคนที่ใจดี และก็เกลียดความพ่ายแพ้ เธอรักสมาชิกแฟมิเลียของเธอมากๆ ถึงแม้จะมีเพียงแค่คนเดียว ที่เธอสามารถเสียสละตัวเองได้นะครับเพื่อให้สมาชิกแฟมิเลียมีชีวิตต่อไป และเทพบริกิตก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของเทพเฮสเทียด้วย เทพเจ้าองค์ที่ 10 ดิมิเทอร์ ดิมิเทอร์เป็นเทพีแห่งการเกษตรและการเก็บเกี่ยว เธอเป็นหญิงสาวที่สวยและมีความเป็นผู้ใหญ่ เธอมีผมยาวสีน้ำผึ้งพร้อมกับมีดวงตาสีส้ม และยังมาพร้อมกับรูปร่างที่มีความดีมากๆ ดิมิเทอร์เป็นเทพธิดาที่อัธยาศัยดี และทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะครับเมื่อพูดคุยกับคนอื่นๆ แต่ถึงกระนั้นดิมิเทอร์เนี่ยก็มีความวิปริตเล็กน้อยต่อหน้าอกของเฮสเทีย เนื่องจากทันทีที่เธอมองหน้าอกของเฮสเทียแล้ว เธอจะพยายามสัมผัสหน้าอกของเฮสเทียโดยที่ไม่ถามอะไรเลย เทพเจ้าองค์ที่ 11 ดีอา ดีอาเป็นเทพีแห่งความเยาว์วัย การให้อภัย และจุดสูงสุดของชีวิต เธอเป็นหญิงสาวผู้มีดวงตาสีเขียว ผมสีดำยาวซึ่งปิดตาข้างหนึ่ง เทพีดีอาจะมีท่าทีที่อ่อนโยน เอาใจใส่ เธอจะเป็นประเภทพี่สาวที่คอยช่วยเหลือ และคอยรับผิดชอบผู้อื่นนั่นเองครับ เทพเจ้าองค์ที่ 12 เดียนเครก เดียนเครกนะครับถ้าตามโลกของเราเนี่ยเขาจะเป็นเทพเจ้าแห่งการรักษา แต่ในซีรีส์ของ DanMachi เขาดันกลายเป็นเทพแห่งบ่อน้ำพุร้อนและออนเซ็นซะอย่างนั้น เดียนเครกถูกอธิบายว่าเป็นชายชราผมหงอกผู้มีความบ้าๆบอๆแล้วก็ทำสิ่งต่างๆนานาด้วยความปรารถนาของตัวเอง และเขายังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับกับเทพมีอาร์คอีกด้วย เทพเจ้าองค์ที่ 13 ไดโอนิซัส ไดโอนิซัสจะเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายพืชผลและความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเขาก็มีชื่อเสียงในด้านอื่นๆด้วย ทั้งในเรื่องของสงครามและก็ผู้ทำลายเมือง ไดโอนิซัสจะเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีส่วนสูงปานกลาง เขาจะมีผมสีบลอนด์ยาวปานกลางพร้อมมีดวงตาสีมรกต ไดโอนิซัสถ้ามองจากภายนอก เขาจะเป็นคนที่ดูมีความเป็นมิตรแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ แต่ว่าเนื้อแท้ของเขานั้นเขาไม่สนใจใครเลย และเขายังคิดว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเพียงแค่ขยะ และอยากจะถ่มน้ำลายใส่พวกเขา และเขายังเป็นเทพที่มีความวิปริตมากๆ เนื่องจากเขาสนุกกับความสิ้นหวัง ความกลัว ความเจ็บปวด เสียงกรีดร้อง และก็ความบ้าคลั่งของคนอื่นครับ เทพเจ้าองค์ที่ 14 เอเลบัส เอเลบัสเป็นเทพเจ้าแห่งความมืดและความเศร้าโศก เขาเป็นชายหนุ่มผมสีดำดวงตาสีเทา ที่เขามีการแต่งตัวในรูปแบบของเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงสีดำและมาพร้อมกับเนคไทสีม่วงพร้อมกับถุงมือสีดำอีกด้วย ในฐานะเทพเจ้าผู้ควบคุมความชั่วร้ายและความมืด เอเลบัสเชื่อว่าความชั่วร้ายที่แท้จริงเนี่ยจะต้องถูกเกลียดชังโดยทุกคน และเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นความชั่วร้ายที่แท้จริงเสมอ แม้แต่เฮอร์เมสก็ยังบอกว่าเอเรบัสเนี่ยเป็นคนที่สิ้นหวัง และก็ชอบแยกตัวออกมาจากสังคม เทพเจ้าองค์ที่ 15 เฟรย่า เฟรย่าเป็นเทพีแห่งความงามและความรัก เธอมีความงามที่โดดเด่นแล้วก็เหนือกว่าใคร เธอมีผมสีเงินพร้อมกับมีดวงตาสีม่วง พร้อมกับมีผิวที่ขาวราวกับหิมะ พร้อมกับทรวดทรงองค์เอวเนี่ยค่อนข้าง perfect เลย เฟรย่าจะเป็นคนขี้เล่น ชอบการหยอกล้อ และเป็นคนที่ตรงไปตรงมาในความปรารถนาของตัวเอง ด้วยความที่เธอเป็นเทพีแห่งความงาม ความงามและเสน่ห์ของเฟรย่านั้นเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะเสน่ห์ของเธอนั้นส่งผลกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิง ไม่ว่า monster หรือว่าสัตว์ประหลาด หรือแม้แต่เทพเจ้าก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของเฟรย่าได้ และด้วยความที่เจ๊สวยเช้งกระเดะขนาดนี้ ก็ไม่แปลกอะไรเลยที่จะมีคนหลงใหลเธอมากมาย ซึ่งเฟรย่าเคยกล่าวไว้ว่า เธอได้กินผู้ชายบนสรวงสวรรค์ทุกคนมาจนเบื่อเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างจะสุดจริงๆเลยนะครับสำหรับเทพธิดาแห่งความงามอย่างเฟรย่า เทพเจ้าองค์ที่ 16 กาเนชา กาเนชาถ้าจะพูดตามภาษาบ้านเราก็พระพิฆเนศนั่นแหละครับ โดยเขาเป็นเทพเจ้าแห่งมวลชนและมนุษยชาติ กาเนชาจะเป็นชายล่ำสันที่สวมหน้ากากช้างสีแดง กาเนชาจะเป็นคนที่ดูมีสีสันมากๆ เขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่มีความดัง แล้วก็แสดงท่าทางนะครับที่ค่อนข้างโอเวอร์เวอร์วังอลังการ และเขายังมีนิสัยนะครับในการพูดชื่อของตนเองว่าฉันนี่แหละคือกาเนชา ซึ่งก็ไม่รู้จะพูดทำไมก็ไม่รู้ เทพเจ้าองค์ที่ 17 กอบินิว กอบินิวเป็นเทพเจ้าช่างตีเหล็กครับ เขาเป็นชายชราผมสีขาว มีหนวดเคราสีเงิน เขาเป็นคนที่ตัวเล็กมาก แต่ว่ามีโครงสร้างร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่ง กอบินิวเป็นคนที่รวดเร็ว ตรงไปตรงมา แล้วก็ตรงประเด็น และเขายังเป็นคนที่เข้มงวดในบางครั้งอีกด้วย และในเรื่องของความสามารถในการตีอาวุธตีเหล็กแล้วก็ ผลงานการสร้างอาวุธของเทพเจ้ากาบินิวนั้น สามารถทัดเทียมกับเทพเจ้าเฮเฟตัสได้เลย เทพเจ้าองค์ที่ 18 เฮเฟตัส เฮเฟตัสเป็นเทพเจ้าแห่งช่างฝีมือ ช่างตีเหล็ก ช่างไม้ ประติมากรรมและงานฝีมือต่างๆ เธอเป็นหญิงสาวที่มีดวงตาสีแดงเข้ม พร้อมกับมีผมสีแดงยาวจนถึงคอ เธอจะมีใบหน้าค่อนข้างคม พร้อมกับมีร่างกายที่ทรงเสน่ห์เรียวบาง เฮเฟตัสเป็นเทพีที่มีความเข้มงวดแล้วก็ขยันขันแข็ง และยังเป็นคนที่เงียบสงบแล้วก็สุขุมเกือบตลอดเวลา และด้วยความที่เป็นเทพีที่มีความเกี่ยวข้องกับการตีเหล็ก ผลงานที่ออกมาจากเฮเฟตัสเฟมิเลียนั้นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ที่ออกมาจากพวกเขานั้น ได้รับการกล่าวขานว่าดีที่สุดในซีรีส์เลย เทพเจ้าองค์ที่ 19 เฮอร์เมส เฮอร์เมสเป็นเทพเจ้าแห่งผู้รับและผู้ส่งสาร และมีความเกี่ยวข้องกับการค้าขายและการเดินทาง เขาเป็นชายหนุ่มผมสีบลอนด์ดวงตาสีส้ม เขาจะมีรูปร่างผอมเพรียวส่วนสูงปานกลาง และมักจะสวมหมวกขนนกไว้ตลอดเวลา เทพเฮอร์เมสนั้นถ้ามองแวบแรก เขาจะมีบุคลิกของความเป็นกันเองแล้วก็ขี้เล่น และมักจะทำตัวสบายๆ แต่ถึงแม้เขาจะเป็นคนค่อนข้างผ่อนคลายเกือบตลอดเวลา และมักจะไร้ความรับผิดชอบ แต่เขาก็มีนิสัยที่เสียมากมายเลย ทั้งในการชอบแอบมองผู้หญิงตอนอาบน้ำ และแบ่งปันความเชื่อผิดๆให้กับคนอื่น แต่ว่านิสัยแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเทพเฮอร์เมสนั้น เขาเป็นคนที่เฉียบคม เฉียบแหลม ฉลาด มีไหวพริบ ทั้งยังมาพร้อมกับความจริงจังแล้วก็คารมคมคาย และเขายังเป็นนักบงการที่มีทักษะที่สูง ที่เขาหลอกกระทั่งมนุษย์หรือแม้กระทั่งเทพเจ้าให้ปฏิบัติตามแผนของเขา เทพเจ้าองค์ที่ 20 เฮสเทีย เฮสเทียเป็นเทพีแห่งเตาไฟ และเป็นผู้พิทักษ์เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ เธอเป็นเทพธิดาผู้มีความสวยงาม ที่มาพร้อมกับหน้าตาอันอ่อนเยาว์และมีรูปร่างเล็กกระทัดรัด เฮสเทียจะมีดวงตาสีฟ้า พร้อมกับผมสีดำยาวถึงต้นขา และที่สำคัญเลยเธอยังมาพร้อมกับหน้าอกที่มีความมหึมา เฮสเทียจะเป็นเทพธิดาผู้ใจดี และมีความยุติธรรมที่สูง พร้อมกับมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ถึงแม้จะดูเหมือนว่าเธอเป็นเทพีที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่าเฮสเทียมีฐานะเป็นถึงเทพีแห่งเปลวไฟบริสุทธิ์บนสวงสวรรค์เลยทีเดียวครับ เทพเจ้าองค์ที่ 21 อิเครอส อิเครอสเป็นเทพเจ้าแห่งฝันร้าย ความกลัว และความตื่นตระหนก เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีผมและดวงตาสีน้ำเงินเข้ม ที่มีส่วนสูงปานกลางและมีผิวสีน้ำตาล อิเครอสเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างแย่มากๆคนหนึ่งเลย เขาจะมีความรู้สึกยุติธรรมเนี่ยขึ้นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาคิดว่าจะสนุกหรือว่าไม่สนุก และเขายังเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย ทั้งความรับผิดชอบในการกระทำของตนเอง และความรับผิดชอบในการกระทำของสมาชิกแฟมิลี่ของตนเองด้วย เทพเจ้าองค์ที่ 22 อิชทา อิชทาเป็นเทพีแห่งความงาม ความรัก สงครามและความอุดมสมบูรณ์ เธอเป็นหญิงสาวผิวสีน้ำตาล และมีฐานะที่ดี เธอจะสวมเครื่องแต่งกายที่มีความเปิดหลายๆส่วน ที่มีความคล้ายคลึงกับพวกอมาโซเนส ที่เสื้อผ้าเหล่านี้ก็จะมีการเปิดสัดส่วนต่างๆ ทั้งเปิดหน้าอก เปิดช่วงท้อง และยังโชว์สัดส่วนต่างๆของเทพอิชทาด้วย อิชทาเป็นคนค่อนข้างภูมิใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก เธอเป็นคนที่มีจิตใจเย็นชามากๆ และเธอมองว่าเซ็กเนี่ยเป็นการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งช่วยให้มีการเจริญพันธุ์อันรุ่งเรือง และเธอยังมีแนวคิดในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยจะกลายเป็นเสาหลักของความมั่นคง ที่ฝั่งผู้หญิงสามารถควบคุมความก้าวร้าวของผู้ชายได้ ถ้านโยบายเรื่องเซ็กผมอาจจะเห็นด้วยอยู่แหละ แต่ว่าอิชทากับมีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นแปลกๆ เพราะว่าเธอมีความแค้นฝังหุ่นต่อเฟรย่ามากเกินไป แล้วก็เมื่อเธอสนใจสิ่งใด เธอก็เอาสิ่งนั้นมาเป็นของเธอให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไรก็ตาม ดังนั้นก็เลยมีนิสัยค่อนข้างไม่ดีพอสมควรเลยครับ เทพเจ้าองค์ที่ 23 กาลี กาลีเป็นเทพีแห่งกาลเวลา การเปลี่ยนแปลง การสร้างอำนาจและการทำลาย เธอเป็นหญิงสาวผมสีแดง และมีผิวสีน้ำตาลพร้อมกับชุดที่มีความเปิดเผย แต่ว่าสไตล์การแต่งตัวของเธอเนี่ยมันค่อนข้างดิบๆหน่อย เนื่องจากเธอจะสวมสร้อยนะครับที่ทำมาจากกระดูก พร้อมกับหน้ากากที่มีความเป็นกระดูกแล้วก็มีความเป็นเขี้ยว กาลีเป็นเจ้าของโคลอสเซียมแห่งหนึ่งที่เธอให้ชาวอมาโซเนสต่อสู้กับชาวอมาโซเนสด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งให้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆ เธอมีความวิปริตในเรื่องของความที่เธอเนี่ยไม่มีปัญหากับการฆ่ากันเอง เพราะเธออยากรู้ว่าการต่อสู้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรในท้ายที่สุด มันก็เลยมีความแปลกๆอย่างนี้แหละครับ เทพเจ้าองค์ที่ 24 โลกิ โลกิเป็นเทพเจ้าแห่งการเล่นกลและการหลอกลวง เธอเป็นเทพธิดาผู้มีผมสีแดงอ่อน ดวงตาสีแดง เธอเป็นที่รู้จักกันดีในการแต่งกายของเสื้อผ้าที่มีความคล้ายคลึงกับทอมบอยหรือว่าผู้ชาย ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าหน้าอกหน้าใจของเธอเนี่ยมันค่อนข้างน้อย และมีความเป็นกระดานค่อนข้างสูง เธอก็เลยไม่ค่อยได้โชว์แล้วก็เปิดเผยสัดส่วนสักเท่าไหร่ เทพธิดาโลกินั้นจะมีท่าทีแบบทอมบอยมากๆ เธอสนุกกับการใช้ชีวิตตามชื่อของเธอเลยก็คือนักเล่นกล และแสดงด้านตัณหาต่อผู้หญิงด้วย โลกิเป็นคนที่มีจุดอ่อนในเรื่องของการดื่ม ถ้าโลกิดื่มมากเกินไป เธอจะแสดงด้านตลกในทางที่ผิดออกมา แต่ถึงกระนั้นโลกิก็มีสติปัญญาที่เฉียบคม ที่สามารถสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว และสามารถสรุปเรื่องราวต่างๆที่มีความซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วและก็ทันใจ เทพเจ้าองค์ที่ 25 มีฮา มีฮาหรือว่ามีอาร์คหรือว่ามีอา มีฮาในซีรีส์เขาจะเป็นเทพเจ้าที่มีความเกี่ยวข้องกับยาและก็เภสัชกร เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีผมสีฟ้ายาวดวงตาสีฟ้าเข้ม เขาถูกอธิบายว่าเป็นชายหนุ่มผู้มีความสวยงาม และดึงดูดผู้หญิงโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยรูปลักษณ์ของเขาได้ มีฮาเป็นเทพเจ้าที่มีความใจดี มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเป็นมิตรแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นๆ ที่เขามักจะมีนิสัยนะครับในทางที่ดี ทั้งในการบริจาคเงิน แล้วก็การแจกยาฟรีนะครับให้กับบุคคลอื่นๆ เทพเจ้าองค์ที่ 26 นอต นอตเป็นเทพที่มีความเกี่ยวข้องกับทะเล การเดินเรือและก็การประมงครับ เขาเป็นชายหนุ่มผมสีน้ำตาล มีรูปลักษณ์ที่อ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง และมีรูปร่างสมส่วน พร้อมกับรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยทำให้ผู้คนทั่วไปนะครับคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนแห่งท้องทะเล นอตจะเป็นคนที่ใจดี และมักจะแสดงท่าทีนะครับในการใส่ใจเฟมิเลียของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งนอตเป็นเพื่อนกับลิเวเรียที่เขาคอยดูแลเธอ แล้วก็ดูแลโลกิเฟมิเลียนะครับในตอนที่มาพักอยู่ที่เมเลน เทพเจ้าองค์ที่ 27 อูรานอส อูรานอสเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า โดยเขาดำรงตำแหน่งหัวหน้ากิลด์ของกิลด์นักผจญภัย และอูรานอสยังเป็นหนึ่งในเทพเจ้าองค์แรกๆที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ เขาจะเป็นชายชราผู้มีผมสีขาวดวงตาสีฟ้า และมักจะสวมเสื้อคลุมที่มีความเป็นฮูด อูรานอสเป็นเทพที่มีความรับผิดชอบและก็อดทนสูงมากๆ เนื่องจากอูรานอสขังตัวเองอยู่ในห้องสวดมนต์ภายใต้กิลด์เพื่อใช้ความเป็นเทพเจ้าของเขาเนี่ยในการป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดหรือว่า monster ออกมาจาก dungeon อูรานอสเฝ้าดูอยู่ในห้องห้องนี้ ห้องที่เปรียบเสมือนกับคุกใต้ดินนี้มาเป็นเวลามากกว่า 1,000 ปี มันก็เลยเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างถึกแล้วก็อดทนมากๆ แต่ถึงกระนั้นเขาก็เป็นเทพที่ค่อนข้างเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่เชื่อว่าเซนอสสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับผู้คนที่อยู่บนพื้นผิวโลกได้ เทพเจ้าองค์ที่ 28 เปเนีย เปเนียเป็นเทพธิดาที่ควบคุมความยากจน เธอเป็นหญิงชราผู้มีผมยาวสีขาวรุงรัง พร้อมกับสวมผ้าที่มีความขาดรุ่งริ่งที่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเสื้อคลุมได้เลย เธอเป็นหญิงชราที่ไม่มีตำหนิบนผิวของเธอเลย เนื่องจากความเป็นเทพธิดา แต่เธอกลับไม่มีราศีหรือว่าความสง่างามเหมือนกับที่เทพธิดาคนอื่นๆมี เปเนียอาศัยอยู่บนโลกนะครับมาหลายศตวรรษแล้ว เธอมีความเชื่อว่าความมั่งคั่งเนี่ยเป็นอันตรายต่อตัวเธอเอง ดังนั้นเธอก็เลยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมักจะมอบสิ่งของต่างๆนะครับให้กับคนยากจนในพื้นที่ต่างๆ แต่ว่าเปเนียแสดงให้เห็นว่าเธอมีความเคารพต่อเฮสเทีย โดยระบุว่าเฮสเทียเนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกสนุกได้บ้าง เทพเจ้าองค์ที่ 29 โฟบอส โฟบอสเป็นเทพเจ้าแห่งความกลัวและความตื่นตระหนก โฟบอสเป็นเทพีที่มีความสวยงาม รูปร่างผอมเพรียว ปุ้ยผมยาวสีดำมันวาวจนถึงเอว พร้อมกับสวมเสื้อผ้าสีดำที่มีความไม่ธรรมดา แต่ว่าปัจจุบันเธอได้กลับสู่สวงสวรรค์ไปแล้ว เทพเจ้าองค์ที่ 30 โพรเมธีอุส โพรเมธีอุสเป็นเทพีที่มีความเกี่ยวข้องกับเปลวไฟและเตาไฟ เธอมีรูปร่างเป็นเด็กสาววัยรุ่นผิวสีแทน ผมสีดำยาวพร้อมกับมีดวงตาสีฟ้า เธอจะสวมชุดสีชมพูพร้อมกับริบบิ้นสีส้มที่มีการเผยเห็นในส่วนของหน้าท้อง และแม้จะเป็นเทพธิดา แต่โพรเมธีอุสนั้นจะมีรอยสักรูปเหยี่ยวนะครับบนหลัง โพรเมธีอุสเป็นเทพีผู้มีความจริงจัง และเต็มใจที่จะสังเวยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อเป้าหมายของเธอ ถึงขนาดที่ว่าเธอเต็มใจสังเวยเฮสเทีย เพื่อชำระเปลวเพลิงแห่งสวรรค์ดั้งเดิมที่เสียหาย เทพเจ้าองค์ที่ 31 เรเซฟ เรเซฟเป็นเทพเจ้าแห่งโรคระบาดและสงคราม เรเซฟจะเป็นเทพเจ้ารูปร่างเล็กที่มีผมสีดำและก็สวมหมวกคาวบอย แม้ว่าเรเซฟจะเป็นเทพเจ้า แต่เขาไม่มีทั้งศักดิ์ศรีหรือว่าพระคุณอะไรเลย และก็ชอบสร้างแต่ความโกลาหล ที่เขาจะเมินเฉยต่อการกระทำทุกๆอย่างของตัวเอง ต่อให้สิ่งนั้นมันจะเลวร้ายวิกฤตแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่มีความคิดดีชอบชั่วดีหรือว่ารับผิดชอบอะไรเลย เทพเจ้าองค์ที่ 32 โซมะ โซมะเป็นเทพแห่งสุรา กลางคืนและพืชผล เขาเป็นชายหนุ่มผมสีดำยาว ที่หน้าม้ามีความยาวปกปิดดวงตา เขามีส่วนสูงโดยเฉลี่ยมีแขนขาที่เรียวบาง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีรูปร่างหน้าตาที่มีความละเอียดอ่อน โซมะนั้นเป็นเทพที่มีความหลงใหลในการกลั่นไวน์มากๆ และเขาไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าตอบโต้กับใครเลย เหมือนว่าเขาเนี่ยหมดความสนใจเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไปแล้วยกเว้นการกลั่นไวน์เพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความที่เขาเป็นเทพเจ้าแห่งไวน์ผลงานที่เขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้ ที่ไวน์มีคุณภาพที่สูง มีมูลค่ามากกว่า 10,000 วาริสได้อย่างง่ายดายและเป็นไวน์ที่สามารถทำให้คนมึนเมาได้ทันทีเพียงแค่การจิบเพียงแค่ครั้งเดียว และยังเปรียบเสมือนกับสารเสพติดอีกด้วย เนื่องจากคนที่ดื่มไวน์ของเขาเข้าไปเนี่ยจะเกิดอาการติดทันที แม้แต่เทพเจ้าองค์อื่นๆก็ยังหลงใหลเหล้าที่เทพโซมะได้ทำขึ้นมาเลยครับ เทพเจ้าองค์ที่ 33 ทาเคมิคาซุจิ ทาเคมิคาซุจิเป็นเทพเจ้าที่มีความเกี่ยวข้องกับฟ้าร้อง เทพเจ้าแห่งดาบ และเทพเจ้าแห่งสงคราม เขาจะเป็นชายผู้มีผมสีดำดวงตาสีดำ และมีการแต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นสมัยก่อน ทาเคมิคาซุจิเป็นคนที่ใจดีและก็เป็นมิตรมากๆ และเขายังเป็นคนที่มีนิสัยขี้โมโหโดยธรรมชาติอีกด้วย เขายังเป็นคนที่ไม่เข้าใจการกระทำของตัวเอง ว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งโดยรอบอย่างไรบ้าง ซึ่งมันจะส่งผลทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกหรือว่าเป็นคนที่คิดอะไรไม่ค่อยได้ แต่ในฐานะที่เขาเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามแล้ว ในเรื่องของการต่อสู้ ในเรื่องของเทคนิคการต่อสู้ที่หลากหลาย ทั้งการต่อสู้ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะใช้อาวุธหรือว่าไม่มีอาวุธ ทาเคมิคาซุจิถือว่าอยู่บนจุดสูงสุดเลยก็ว่าได้ เทพเจ้าองค์ที่ 34 ธานาทอส ธานาทอสเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย เขาเป็นเทพที่มีรูปร่างสูง มีผมและดวงตาสีม่วงเข้ม พร้อมกับสวมเสื้อคลุมสีดำยาว ธานาทอสมีบุคลิกของความสบายๆ ขี้เล่น แต่ว่าจะมาพร้อมกับออร่าที่มีความมืดมน ถึงแม้เขาจะเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายแล้วก็ความตาย แต่เขากลับมีพฤติกรรมที่สง่างาม แล้วก็เปล่งราศีที่มีความน่าหลงใหล เขาจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครได้ง่ายๆ และรักษาท่าทางสงบอยู่ตลอดเวลา และด้วยความที่เขาเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ธานาทอสจึงมีความหลงใหลในงานของตัวเอง ในการชำระดวงวิญญาณให้มีความบริสุทธิ์เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นกลับชาติมาเกิดใหม่นั่นเอง ธานาทอสเป็นเทพที่มีความอุทิศตนอย่างเรียบง่าย และมีความซื่อตรงแล้วก็แท้จริงต่องานของตนเองในฐานะของเทพเจ้าแห่งความตายมากๆ เทพเจ้าองค์ที่ 35 เซอุส เซอุสหรือว่าซูส เป็นราชันแห่งเทพเจ้า เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า เขาปรากฏตัวในฐานะของปู่บุญธรรมของเบล แต่ไม่มีการเอ่ยถึงรูปร่างหน้าตาของเซอุสนะครับผมว่ามีรูปร่างอย่างไรบ้าง แต่ก็จะมีการสังเกตเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นชายชรา ผู้มีผมหงอกแล้วก็มีหนวดนั่นเองครับ เซอุสเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของคำพูดแล้วก็การกระทำของเขา ที่แนวคิดแปลกๆของเบลเนี่ยก็ไม่ใช่มาจากใครเลยนะครับนอกจากเซอุส ทั้งความโรแมนต์ในการแอบดูผู้หญิงอาบน้ำเอ่ยทั้งเรื่องของการลุกผู้หญิงตอนหลับ ความคิดในการสร้างฮาเร็มต่างๆนานา ที่มันจะมีแต่แนวคิดในเชิงผิดๆทั้งนั้นเลย แต่ถึงกระนั้นนะครับเซอุสกลับมีท่าทีนะครับของความเป็นพ่อที่ใจดีด้วย ที่เขาดูแลเบลมาตั้งแต่เด็กๆ และก็ปลูกฝังแนวคิดแล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับวีรบุรุษให้กับเบลฟัง ถึงแม้เขาจะแกล้งทำเป็นว่าเขาตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เพื่อให้เบลได้ออกเดินทางก็เติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ถึงนั้นเซอุสกลับคอยมองดูเบล แล้วคอยฟังข่าวเกี่ยวกับเบลอยู่เสมอ เพราะมีการกล่าวว่าเซอุสตกใจเลยทีเดียว เมื่อได้ยินว่าเบลเนี่ย level up ขึ้นมาแล้ว และด้วยความที่เป็นปู่นิสัยดีแล้วก็ใจดีกับหลานชาย เซอุสได้ขอให้เฮอร์เมสนะครับจับตาดูเบลเอาไว้ ตลอดการเดินทางช่วงชีวิตของเบลเลยทีเดียว นี่คือรายชื่อของเหล่าเทพเจ้านะครับที่ได้มีการเปิดเผยมาของซีรีส์ DanMachi ก็จะมีทั้งหมด 35 องค์นั่นเองครับ เทพเจ้าในคลิปนี้นะครับก็มีค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งด้วยความที่มีจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถเจาะลึกข้อมูลในส่วนของเทพเจ้าคนนั้นๆได้ ดังนั้นทุกคนนะครับอยากฟังในเรื่องของเทพเจ้าองค์ไหน อยากฟังข้อมูลของเทพเจ้าองค์ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปของเทพเจ้าองค์นั้นๆนะครับให้ทุกคนได้ดูกัน ก็เทพเจ้าในซีรีส์ของDanMachiนะครับก็จะมาจากหลากหลายตำนานเลย ทั้งเทพกรีกโบราณ เทพนอร์ส โรมัน ฮินดู อินเดีย ญี่ปุ่นต่างๆนานามากมายเลย ซึ่งในเรื่องของความเป็นเทพเนี่ยจะไม่ต่างอะไรจากประวัติที่แท้จริงนะครับในโลกของเราเลย อย่างแอริสก็เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม อิชทาก็เทพแห่งความงาม เฟยาก็เทพแห่งความงาม เฮฟตัสเทพแห่งการตีเหล็ก ทาเคมิคาสุจิเทพแห่งสงคราม ซึ่งมันก็ตรงกับประวัติในโลกของเราเลยนะครับ แต่แค่จะมีในส่วนของรูปร่างบุคลิกนิสัยนะครับที่จะไม่เหมือนกัน ด้วยความที่เป็นตำนานและก็ในส่วนของอนิเมะเนาะมันก็เลยจะเยื้องๆกันหน่อยนะครับ ถ้าก๊อปปี้มาหมดเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงอยู่ ก็ในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนที่ผมผิดพลาดยังไง หรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือว่าซีรีส์ของDanMachiก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของซีรีส์DanMachiกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไร ประเด็นเรื่องไหน หัวข้อเรื่องอะไร ข้อมูลตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ